กลับมาอเมริกา ก็ตอนนั้นก็ยัง ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะผมจะทำอะไรดี เพราะว่างานทัวร์ก็ไม่ค่อยมี
อืม
งานมอเตอร์ไซค์ก็ยังไม่ค่อยก้าวหน้า แต่บังเอิญเมื่อสองปีที่แล้ว
อืม
ก็มี มีลูกค้าคนหนึ่งที่อยู่เมืองไทย ก็คุยกันว่าอ่า คุณอาร์ตครับคุณอาร์ตอยู่อเมริกาเนี่ยผมต้องการอะไหล่ฮาร์เลย์มากเลย แล้วก็ฮาร์เลย์มือสอง
อืม อืม
ก็คุยมาสองปีเขาว่าจะมาก็ไม่มาจะมา ก็ผมก็รอมาสองปี พอขับมาจากอาจารย์จากทริปมาปักกิ่ง
อืม
เขาก็บังเอิญมาเลย ครับก็ได้ ได้ต้อนรับก็มาซื้อมาซื้อรถมาซื้อมอเตอร์ไซค์ ก็ครั้งแรกก็ซื้อไปประมาณสิบสามคัน ก็พอหลังจากสิบสามคันก็เริ่มต้นยี่สิบคันนะครับพอยี่สิบคันก็เดือนหน้านี่เขาก็สามสิบคัน ก็เริ่มมาทวีคูณขึ้นเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เดือนละสามสิบคัน ครับตั้งแต่ผมได้ใกล้ชิดท่านอาจารย์ก็
อืม
ตอนแรกผมนึกว่าท่านจะดูให้ ให้คนที่มีสตังค์นะครับ
อืม
แต่ว่าเป็นแม่ค้าธรรมดา ขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
นะครับท่านก็ ไปดูให้
อืม
นะครับผมก็ประทับใจมากเลยว่าอืมท่านไม่ได้ ไม่ได้ถือว่าคุณจะรวยหรือคุณจะจน ท่านก็ช่วยหมด